สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับพี่น้องครับ มื้อนี้มาพ้อกับช่องหนึ่ง
หนึ่งนกพากินแซ่บนะคะ
พากินแซ่บครับเมนูมื้อนี้
ตำมะฮุง
เผ็ดเผ็ดครับพี่น้องครับใส่กับ
แซ่บแล้วก็ หมูกรอบนะคะนี่ทอดนะคะหมูกรอบ
หมูกรอบอุ้ย
ผักก็มีผักอันนี้นะคะ ผัก
ผักกาดแก้ว
แค่ ผักกาดแก้วเนาะแล้วก็
ครับ
ขนมจีนนะคะ
ข้าวปุ้นครับพี่น้องครับ
ขนมเส้นหรือว่าขนมเส้นแล้วก็มีข้าวเหนียว
ครับผมมาครับพี่น้องครับ ข้าวเหนียวคนละข้างเลย จังบ่ได้แย่งกันครับ มาครับพี่น้องครับแซ่บๆนำกันครับบ่เว้าหลายใหญ่ห่างใส่เลย ตำเองครับพี่น้องครับมื้อนี้ เออ <laughs> จั่งใด
แซ่บ
แซ่บบ่ตำเองครับ มื้อนี้โชว์ฝีมือเองเลย อ้อ บ่ธรรมดาเลย
อืม อืมชิ้นใหญ่ก็กัดนะ
อืม เดือดเอาโลด
อืม
อืม เบิ่ง เฮ็ดเองพี่น้อง อื้อหือ
กรอบนอกนะคะ แล้วก็จะฉ่ำข้างใน
นุ่มใน อืม ชิ้นใหญ่ๆครับพี่น้องโอ้ยใหญ่ครับ ตำใส่บักกอกพร้อมครับ
ขาดชะอม
<laughs>
<laughs>
เปลือกมะกอกครับ ผมมักขนาดเลย เวลากินเข้าไปมันจะออก อืม หวานหวาน
ฟังเสียงกรอบ
<laughs> อืม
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 อืม ฟังเสียงกรอบ
อืม
ฉ่ำๆ
อืม ฉ่ำๆเลยครับ
อืม
หนังครับ อื้อหือ อืม แซ่บครับพี่น้อง อืม อื้อหือ เนี่ย อืม อืมเสียง อืม อืม อืม
อืม
แซ่บ แซ่บคือเก่าครับพี่น้อง ตำเองก็แซ่บ <coughs> ส้มตำเฮ็ดเอง
ท่าน
หมูกรอบก็เฮ็ดเองครับ ซื้อมาต้ม ซื้อมาโลครึ่ง โลครึ่ง ประมาณสองร้อยห้าสิบกว่าบาทครับ ประมาณ ซื้อมาก็มาต้มใส่เกลือ ใส่เกลือต้มแล้วก็เอาทั้งหนังลง ต้มให้สุกครับ แล้วก็เอาขึ้นมาพักไว้ แล้วเอามาแช่น้ำส้มสายชูครับ พักหนึ่ง แล้วก็แล่เอาเป็น เป็นชิ้นไผชิ้นมันครับพี่น้องครับ แล้วก็ผมก็จะเอาแช่ตู้เย็นไว้ เพื่อให้ เพื่อให้หนังมันแห้งเร็ว อันนี้สูตรไผสูตรมันนะครับ ผมบ่มีสูตรตายตัวครับ สักพักหนึ่งแช่ไว้คืนหนึ่งล่ะ
เช้ามาก็
ต้มไว้ตอนแลง ครับมาเอาออก
เอามาอบหม้อ
เสร็จ เอามาอบหม้อลมร้อนครับพี่น้อง จัก
อบอบให้หนังมันมันแห้ง
ให้หนังมันตึง อืมให้หนังมันตึง
แล้วก็ เอามาพักไว้ให้เย็นแล้วก็เอามาทอด
อืมหนังสิฟูขึ้นงามขนาดครับพี่น้อง <laughs> หลายขั้นตอนอยู่แต่ว่ามันก็ ประหยัดเงินครับพี่น้องครับ ถ้าไปซื้อเป็นชิ้นของเขาก็ประมาณขีดละเจ็ดสิบแปดสิบบาทเนาะ มันก็แพงอยู่ ครับเฮ็ดเองง่าย
อยากกินอะไรก็ทำเอง
บ่ยาก ครับผม อ้ายแซ่บ อิ่ม
มื้อนี้ก็เรียบร้อยนะคะส้มตำ
<laughs>
กับหมูกรอบนะคะ
อืมครับ
แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะว่าจะมากินทำอะไรให้กินนะคะทำมากินอะไรให้ดู
ครับ <laughs>
<laughs> วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ